ปุจฉา
วิสัชนา
ที่พระท่านสอนว่าให้อยู่กับปัจจุบันคืออยู่อย่างไรตามหลักพุทธศาสนาครับ
อืม มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอีกละอยู่ในปัจจุบันก็คืออยู่ในตอนนี้มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ฟังธรรมครับ
เออมีใครแวบไปหาผัวที่บ้านบ้างไหม นั่นแหละไม่ได้อยู่ในปัจจุบันมีใครนึกถึงไหมว่าเอ้ยกลางวันนี้กูจะกินอะไรวะเขาจะทำอะไรให้กูกินเนี่ยไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันก็คือฟังธรรมก็ตั้งใจฟัง หูฟังธรรมใจรู้ธรรม ตามองก็มองคนแสดงธรรมก็เท่านั้นจบนั่นแหละเขาเรียกว่าอยู่ในปัจจุบัน จบ
สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม